สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bank DekD พอดแคสต์ซึ่งจะเป็นพอดแคสต์ที่พูดในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆต่างๆที่ Bank DekD อยากเล่าให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่channel Bank DekD วันนี้เรายังอยู่ใน Bank DekD พอดแคสต์เช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามานำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัด Kanazawa ประเทศญี่ปุ่น นั่นคือเทศกาล Hyakumangoku ซึ่งเพิ่งจัดไปเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เป็นเทศกาลหนึ่งในเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดของเมือง Kanazawa เป็นเทศกาลใหญ่ประจำปี เพื่อเฉลิมฉลองความมั่งคั่งของ Kanazawa ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของเทศกาล Hyakumangoku กันเลยดีกว่าครับ Hyakumangoku Festival เป็นเทศกาลใหญ่ของเมือง Kanazawa เป็นเทศกาลใหญ่ประจำปี เพื่อเฉลิมฉลองความมั่งคั่งของ Kanazawa และอิชิกาวะ เทศกาลนี้เป็นโอกาสที่จะได้สัมผัสกับประเพณีมากมายที่สืบทอดมาจากยุคของอาณาจักรคากะ ซึ่งกินเวลาประมาณ คศ 1583 ถึง คศ 1869 และรวมถึงอิชิกาวะในปัจจุบันด้วย เป็นงานเฉลิมฉลองการเสด็จมาของมาเอดะโทชิอิเอะในคศ 1537 ถึง 1599 เป็นผู้ปกครองคนแรกของอาณาจักรคากะ แคว้นคากะเข้าสู่ปราสาท Kanazawa เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน คศ 1583 ซึ่งมาเอดะโทชิอิเอะคือไดเมียวคนแรกของภูมิภาคคากะ ได้ส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมของมาเอดะอย่างกว้างขวาง ทำให้ Kanazawa เจริญรุ่งเรือง และภูมิภาคนี้ก็มีชื่อเสียงด้านวัฒนธรรมอย่างมากในญี่ปุ่น Hyakumangoku นั้นประกอบไปด้วยคำว่าเฮียคุมัง แปลว่า 1 ล้าน และโคคุเป็นหน่วยการนับข้าวสาร 1 โคคุถือเป็นข้าวที่เพียงพอที่จะเลี้ยงคนได้ 1 ปี ดังนั้นเฮียคุมังโคคุจึงแปลว่าข้าว 1 ล้านโคคุหรือประมาณ 150,000 ตัน เป็นการอ้างอิงถึงความมั่งคั่ง และวัฒนธรรมของอาณาจักรคากะ และผู้ปกครองตระกูลมาเอดะ ซึ่งมาเอดะกลายเป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในระบบศักดินาของญี่ปุ่น รองจากโชกุนโทคุงาวะเท่านั้น มาเอดะสะสมในดินแดนของพวกเขาเป็นมูลค่าสุทธิ 1 ล้านโคคุ หรือข้าวประมาณ 48 ล้านแกลลอน จึงได้รับฉายาว่าคากะเฮียคุมังโคคุ วลีนี้ยังคงได้ยินในเพลงดั้งเดิมหลายเพลง และยังคงเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว Kanazawa หลายชั่วอายุคน ไฮไลท์ของเทศกาล Hyakumangoku นั่นคือขบวนแห่ Hyakumangoku ซึ่งเป็นขบวนแห่ที่ใหญ่ที่สุดของผู้คนในชุดประวัติศาสตร์ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์แรกของเดือนมิถุนายน โดยขบวนแห่นั้นจะเริ่มต้นจากประตูตะวันออกของสถานี Kanazawa แห่ไปตามถนนสายหลักเป็นระยะทาง 3.1 กิโลเมตร แล้วเข้าไปในปราสาท Kanazawa ขบวนแห่นี้จำลองการเข้าของ Maeda Toshiie และผู้ติดตามของเขาใน Kanazawa ผู้เข้าร่วมจะแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายสมัยศตวรรษที่ 16 และขบวนพาเหรดไปรอบๆหลายช่วงตึกของเมือง นักแสดงที่โดดเด่นจะรับบทเป็น Maeda Toshiie ในทุกปี ตามมาด้วยผู้อยู่อาศัยประมาณ 2,000 คน รวมถึงในชุดเจ้าหญิงและนักรบ และทีมศิลปะการแสดงดั้งเดิมของ Kanazawa เช่น กลุ่มคากาโทบิ จำลองการแสดงนักดับเพลิงแบบดั้งเดิมที่ทำงานภายใต้คากะ คุณนางในเอโดะ การแสดงกลองไทโกะที่รื่นเริงหน้าประตู ชิซิมิมอน เป็นจุดเริ่มต้นของขบวนพาเหรด จากนั้นนักแสดงบนหลังม้าที่เล่นเป็น Maeda Toshiie นำขบวนผู้เข้าร่วมที่แต่งกายเป็นซามูไร ขุนนาง และเจ้าหญิงในศตวรรษที่ 16 ขบวนพาเหรดมาถึงปราสาท มีการเฉลิมฉลองด้วยการแสดงซ้ำทางประวัติศาสตร์ และการเชิดสิงโต กลองไทโกะ การเดินขบวนนักรบซามูไร ดนตรีขลุ่ยญี่ปุ่น ชามิเซน ละครโนะ และโยสโกอิ โซรัน นิฮงไก เป็นการแสดงการเต้นรำและการแข่งขันทั่วจังหวัดอิชิกาวะและบางส่วนของเมืองชิงะ ในช่วงกิจกรรม ถนนจะถูกปิดในขณะที่นักเต้นเดินไปตามถนน สถานี Kanazawa และเวทีทั่วเมือง ไฮไลท์อีกประการหนึ่งคือ Hyakumangoku Dancing Parade ในเย็นวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไป และสิ้นสุดในตอนดึก พนักงานจากบริษัทต่างๆ ห้างร้านธุรกิจ และองค์กรในท้องถิ่น ซึ่งมีผู้คนมากกว่า 12,000 คน จะแต่งกายด้วยชุดยูกาตะ และกิโมโนแบบดั้งเดิม แสดงการเต้นรำตามถนนสายหลักของ Kanazawa เป็นการเต้นรำแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม เรียกว่า Hyakumangoku โอโดรินากาชิ ตามถนนสายกลางใกล้กับเกาะโครินโบ เป็นงานที่งดงามราวกับภาพวาด เทศกาลนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในวันเสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ 8:30 น.ถึง 16 น.จะมีพิธีชงชา Hyakumangoku ชาไก จะจัดขึ้นที่โรงน้ำชาชิกุเระเตอิ ภายในสวนเคนโรคุเอ็นของญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงระดับประเทศของ Kanazawa ซึ่งมีการแสดงมารยาทดั้งเดิมของชา หรือโอเตมาเอะ ตั้งแต่ยุคกลางจนถึงสมัยเอโดะ ชาว Kanazawa ฝึกฝนอย่างกว้างขวางตั้งแต่ชนชั้นนักรบจนถึงชาวเมืองมาสัมผัสวัฒนธรรมชาที่เฟื่องฟูใน Kanazawa และส่งต่อให้เราในวันนี้ อย่างไรก็ตาม ในวันงานก่อนวัน Hyakumangoku 1 วัน จะมีการลอยโคมลวดลายคากายูเซนโทโรกากาชิ โคมไฟถูกจุดลอยไปตามแม่น้ำอาซาโนะในตอนพลบค่ำซึ่งเป็นการจุดโคมไฟนำทางวิญญาณของผู้จากไป และเชิญพวกเขาเข้าร่วมในเทศกาลวันหยุดสุดสัปดาห์หรือ Hyakumangoku ในวันพรุ่งนี้ การลอยโคมนั้นจะเริ่มจากสะพานเทนจินบาชิ ผ่านอุเมโนะบาชิ ก่อนสิ้นสุดที่สะพานอาซาโนะกาวะโอฮาชิ งานนี้จัดขึ้นด้วยความหวังว่าจะสามารถอนุรักษ์และความเจริญรุ่งเรืองของคากะยูเซน ซึ่งเป็นวิธีการหัตถกรรมแบบดั้งเดิมของ Kanazawa หรือที่เรียกว่าศิลปะแห่งน้ำ โคมไฟกว่า 1,200 ดวงที่วาดโดยศิลปินคากะยูเซนทำให้แม่น้ำอาซาโนะสว่างไสวสร้างโลกที่เหมือนจินตนาการดื่มด่ำกับเรื่องราวช่วงต้นฤดูร้อนของ Kanazawa และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเทศกาลหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดของเมือง Kanazawa ประเทศญี่ปุ่น นั่นคือเทศกาล Hyakumangoku ที่จะจัดขึ้นในทุกปีในต้นเดือนมิถุนายนของทุกปี ถ้าหากว่าใครเดินทางมา Kanazawa อย่าลืมมาเข้าร่วมเทศกาลนี้ในทุกๆต้นเดือนของเดือนมิถุนายนของทุกปีด้วยนะครับ และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของเทศกาล Hyakumangoku ใน Kanazawa ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ และหากว่าชอบคลิปในลักษณะนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Bank DekD Channel ใน YouTube และ Bank DekD Podcast ในช่องทางต่างๆ อาทิ Spotify และ Apple Podcast เป็นต้น และพบกันใน EP หน้า EP หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ และหวังว่าเทศกาลนี้จะเป็นเทศกาลที่สวยงามของทุกๆคนต่อไป และพบกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สิ้นสุดการฟังพอดแคสต์ในวันนี้แล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe Bank DekD Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bank DekD ได้สร้างคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ แล้วพบกันใน EP หน้า EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ